ปรมาณูลงตามคาดค่ะ เมื่อมารตีพี่อ๋อมสกาวใจรู้ว่าคุณฉัตรไม่ใช่หมอหน้าหวานธรรมดา แต่เป็นลูกชายโจทก์เก่าคุณชายพุทธิพัฒน์จุฑาเทพ งานนี้ได้เห็นพี่อ๋อมระเบิดอารมณ์ไม่แพ้มารตีรุ่นสาว ขนาดนางเอกญดา นริลญายังจำตอนถ่ายได้ เมื่อไทยได้รู้ปมใหญ่ที่แม่เก็บซ่อนมาตลอด เลยขอแรงแฟนๆเอาใจช่วยความรักของคุณฉัตรกับไทย ผ่านอุปสรรคครั้งใหญ่นี้ในขวัญฤทัยกันเยอะๆนะคะ
ฉันจะเปิดปมเป็นก้างระหว่างสองคนนี้ค่ะ มันสุดมาก เรารู้เรื่องแล้ว คือเราก็ไม่ชอบว่ามาชอบลูกสาวเราอยู่แล้ว แล้วยังมามีแบบ background ที่เรารู้สึกว่าแบบที่จุดเรามากเลยอะ
ฉัตรเกล้าก็จะได้รู้แล้วแหละว่าจริง ๆ แล้วคุณแม่มณีคือ
มารตีเทวพรหมคู่มั่นคุณชายพุทธิพัฒน์จุฑาเทพ
แต่เธอเป็น
ผมเป็นลูกของพุทธิพัฒน์และคุณแม่กรองแก้วครับ
ทำไม่ได้
แล้วผมก็จะมาขอลูกสาวแม่ครับ
คือหนูจะมีแฟนไม่ได้เลยเหรอแม่
ได้แต่ต้องไม่ใช่คนนี้
เขาเรียกว่ากลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ไหวแล้วคือไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าแม่ก็รัก ผู้ชายก็น่ารักอยู่